สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ปรานจะมา เล่านิทานเรื่อง เปาจังเล่นรถไฟกันนะคะทุกคนนี่เห็นไหมคะ เห็นใช่ไหมคะทุกคน วันนี้ปรานก็จะไม่ได้ให้เห็นตัวนะคะ โอเคค่ะ เรื่องเปาจัง เล่นรถไฟนะคะทุกคนเปาจังเล่น รถไฟ วันหนึ่ง เปา จัง เอ้ยไม่ใช่ค่ะ วันหนึ่งเปาจัง เล่น รถไฟ กับจระเข้น้อย เปาจังเป็น คนขับและ จระเข้น้อยเป็น คนผู้โดยสารนะคะ และ กระต่ายน้อย ขอฉันเล่นด้วยสิ ได้เลยเชิญมาขึ้นรถไฟกัน ฉันขอขึ้นรถไฟด้วยสิได้เลยมาสิ ข้ามแม่น้ำกลัวหน่อยนะ ลอดผ่านอุโมงค์โอ้หัวโขกเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย คราวนี้เป็นรถไฟขึ้นเนินบ้างปล่อยควันปู้ปู้ และก็ คราวนี้เป็นรถไฟวิ่งเร็วบ้างอู้เร็วจนหยุดไม่ได้แล้วเนี่ย อุ้ยทำยังไงดี และเด็กๆก็วิ่งมาชน พ่อช้างเลย ตุ่ม และฝุ่นเต็มไปหมดเลยมาเราไปล้างตัวล้างตาล้างปากกันเลยฝัดฟุ้งฟุ้งฟุ้ง คราวนี้สะอาดแล้วไปกินขนมดีกว่า โอ้โหบ้านเปาจังมีขนมเยอะจังเลย และคราวนี้ รถไฟอ้วน กลมเต็มขบวนเลย จบลงแล้วค่ะ โอเคค่ะเรื่องนี้สนุกไหมคะต่อมากันดังๆค่ะเลย
สนุกค่ะ
สนุกนะคะพูดอีกทีค่ะ
สนุกค่ะ
พูดให้ดังอีกทีค่ะ
สนุกค่ะ
โอเคค่ะ เรื่องนี้นะคะ ปราน เป็นเรื่องที่ปราน แบบเรื่องอื่นที่มันเป็นเรื่องเปาจังนะคะปันเหมือนลงไปแล้วนะคะแต่ไม่ใช่เรื่องนี้ค่ะ โอเคค่ะเรื่องนี้ สนุกมากเลยนะคะปลานอ่านยังสนุกมากเลยค่ะอ่านคนเดียวก็สนุกค่ะ โอเคค่ะทุกคนปลานขอเวลาแป๊บนึงนะคะ แม่เราจะปรับให้เห็นหน้าแล้ว เดี๋ยวเราปิดกล้องนี้ก่อนนะ ให้โดนกล้องก่อนนะแล้วแม่ค่อยปรับแล้วมันจะโดนนะ แล้วแม่ก็ตั้งกล้องให้ดีนะ โอเคค่ะทุกคนโอเคค่ะ ให้เห็นหน้าปลาแล้วนะคะ ใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะคะ ลาไปก่อนแล้วนะ คนดี ได้เวลาต้องลา จากกันไป ในวันนี้นะ ขออำลาสวัสดี สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย